ดวงชะตาวันที่ 8 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ดาวประจำวันเกิดดาวเสาร์7 ภาพรวมสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ วันนี้เป็นวันที่ธรรมชาติที่สุขุม รอบคอบ และมีระเบียบวินัยของท่าน ดาวเสาร์ต้องมาปรับตัวเข้ากับพลังงานที่รวดเร็ว ปรับเปลี่ยนง่าย และเน้นการสื่อสารของดาวพุธ ท่านซึ่งเป็นผู้ที่ชอบความมั่นคงและการวางแผนระยะยาว อาจรู้สึกว่าบรรยากาศของวันนี้ค่อนข้างวุ่นวาย และขาดความแน่นอน ความท้าทายอยู่ที่ความสามารถในการนำความอดทนและความละเอียดรอบคอบของท่าน มาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ที่ต้องการความยืดหยุ่น และการตอบสนองที่รวดเร็ว ความสำเร็จจะเกิดขึ้นเมื่อท่านสามารถผสมผสานโครงสร้างที่แข็งแกร่งของท่าน เข้ากับความยืดหยุ่นของสถานการณ์ปัจจุบันได้ การงาน ความสามารถในการทำงานอย่างมีระบบและอดทนของท่าน ยังคงเป็นจุดแข็งที่สำคัญ โดยเฉพาะในงานที่ต้องการการวางแผนระยะยาว การตรวจสอบคุณภาพ หรือการจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนซึ่งต้องใช้เวลา อย่างไรก็ตาม ท่านอาจต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงแผนงานอย่างกระทันหัน หรือต้องทำงานร่วมกับคนที่เปลี่ยนใจบ่อย อิทธิพลดาวพุธ แทนที่จะรู้สึกหงุดหงิด ควรพยายามมองว่านี่เป็นโอกาสในการฝึกฝนความยืดหยุ่น การสื่อสารแผนงานของท่านอย่างชัดเจน และเป็นลายลักษณ์อักษร จะช่วยลดความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นได้ การเงิน วินัยทางการเงินเป็นจุดแข็งโดยธรรมชาติของท่าน และในวันนี้ท่านจะสามารถต้านทานแรงกระตุ้นในการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้มากกว่าคนอื่นๆ เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทบทวนแผนการออมและการลงทุนระยะยาว การวางแผนเพื่อการเกษียณ หรือการจัดการกับภาระหนี้สินอย่างมีระบบ อย่างไรก็ตาม ท่านไม่ควรปิดกั้นตัวเองจากข้อมูลหรือโอกาสทางการเงินใหม่ๆ เพียงเพราะมันดูไม่คุ้นเคย ควรให้พลังของดาวพุธในการเปิดใจศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นด้วยเหตุผล ท่านอาจพบว่ามีบางแนวทางที่น่าสนใจ และสามารถนำมาปรับใช้กับแผนของท่านได้ ความรัก คนโสดจะไม่ค่อยสบายใจกับบรรยากาศการเข้าสังคมที่รวดเร็วและฉับฉวยในวันนี้ ท่านมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังและมั่นคง ซึ่งอาจสวนทางกับคนที่เข้ามา ซึ่งอาจจะช่างพูด แต่ขาดความชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์ ควรใช้เวลาในการสังเกต และเรียนรู้นิสัยของอีกฝ่ายอย่างค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป อย่ารีบร้อนตัดสินใจ หรือผูกมัดตัวเองมากจนเกินไป คนมีคู่ ความนิ่งและสุขุมของท่าน อาจถูกมองว่าเป็นความเย็นชา หรือความห่างเหินโดยคู่ครอง โดยเฉพาะในวันที่บรรยากาศโดยรวมเต็มไปด้วยพลังงานทางอารมณ์ และความตึงเครียด คู่ครองของท่านอาจต้องการการแสดงออกทางความรัก และการสื่อสารที่มากขึ้น พยายามใช้คำพูดดาวพุธเพื่อยืนยันความรักและความผูกพันของท่าน แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ท่านถนัดนัก การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงความใส่ใจ จะมีความหมายอย่างยิ่งในวันนี้ สุขภาพ ควรให้ความสำคัญกับสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับกระดูก ข้อต่อ และผิวหนัง ซึ่งอยู่ใต้อิทธิพลของดาวเสาร์ ท่านอาจรู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกายได้ง่าย โดยเฉพาะหากนั่งทำงานในท่าเดิมเป็นเวลานาน นอกจากนี้ความเครียดและความวิตกกังวลที่เก็บไว้ภายใน อาจส่งผลให้รู้สึกเหนื่อยล้า หรือขาดพลังงานได้ ควรหาเวลาในการยืดเส้นยืดสาย หรือออกกำลังกายเบาๆ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย และหาทางระบายความเครียดอย่างเหมาะสม อุปสรรคและสิ่งที่ควรระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือ ความไม่ยืดหยุ่น หรือการยึดติดกับวิธีการเดิมๆมากจนเกินไป ในวันที่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การปรับตัวช้าอาจทำให้ท่านพลาดโอกาสที่ดีไปได้ ควรระวังการมองโลกในแง่ร้าย หรือการตั้งแง่กับความคิดใหม่ๆ มากจนเกินไป จนคนรอบข้างไม่กล้าที่จะเสนอความคิดเห็น ทำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ในแต่ละวัน ที่จะลองทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมหนึ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการใช้โปรแกรมใหม่ การพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยได้คุย หรือการลองแก้ปัญหาด้วยวิธีใหม่ วิธีนี้จะช่วยฝึกฝนความยืดหยุ่นของท่าน ด้านการเงิน จัดสรรเงินส่วนเล็กๆ ไว้สำหรับการลงทุนเพื่อการเรียนรู้ ซึ่งอาจเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงกว่าปกติเล็กน้อย หรือการซื้อหนังสือเกี่ยวกับการเงินสมัยใหม่ เพื่อเปิดมุมมองของท่านให้กว้างขึ้น ด้านความรักกำหนดให้มีเวลาสำหรับพูดคุยกับคู่ครองเป็นประจำ โดยในเวลานั้น ท่านจะตั้งใจฟังและแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ โดยไม่มีการขัดจังหวะ หรือการตัดสิน การทำเช่นนี้จะช่วยสร้างความคุ้นเคยกับการสื่อสารทางอารมณ์มากขึ้น